เจอคุณหญิงสุดารัตน์กินข้าวตอนเช้านะครับภาพใหญ่มันน่าจะมีสามสี่อันนี้แต่คุณสุทธิชัยถามถึงอันแรกเรื่องของ
เออ อ่ะ
Time หนึ่งร้อยนะครับ ก็
ร้อย
จริงๆแล้วในในหมู่ของนักการเมืองเนี่ยก็มีผู้ว่าโอคลาโฮมาเป็นผู้ว่าเมืองโอคลาโฮมา
อืม
แล้วก็จริงๆมีผู้ว่ากาฐมาณฑุมี รัฐมนตรีของสกอตแลนด์
อืม
แล้วก็ congressman ของญี่ปุ่นสองสามคนแต่ที่ได้เจอและได้นั่งด้วยกันก็ ก็คือผู้ว่าโอคลาโฮมาครับแล้วก็มีคนที่เป็นนักแสดงได้แกรมมี่ award ครั้งนี้แล้วก็ลูกของอีธานฮอคกับอูมาเทอร์แมนแล้วก็
อืม
ทางด้านซ้ายมือผมก็จะเป็นคนที่สู้เรื่อง fake news กับเรื่อง ไอ โอ ที่เคนยา
อืม
ก็ได้รับรางวัลเพราะฉะนั้นก็จะมีความหลากหลายอยู่ประมาณนี้ครับบางคนก็
ที่เหมือนเหมือนกันตรงไหนร้อยคนที่ไทม์เลือกเขาตั้งธีมไว้ว่าเป็นคนที่จะเป็นผู้นำในอนาคตเนี่ยแล้วก็นั่งคุยกันมาเนี่ย คิดว่ามีอะไรที่มันเหมือนกันบ้างเนี่ยร้อยคน
ครับ เขาใช้มี speech คนหนึ่งที่ NASA พูดบอกว่าเราทุกคนมันเป็นคนที่เดินทางใน road less travel
อ่าฮะอ่า
เป็นคนเป็นคนที่ road less travel แล้วก็เป็นคนที่ต้องการที่จะ achieve the unachievable ทั้งหลาย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าซึ่งพอนั่งนั่งคุยกันเนี่ยบางคนก็เพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกแต่ว่าก็มีเรื่องที่มันเป็นเรื่อง common เหมือนกันที่นั่งคุยกันกับนั่งปรับทุกข์กันนั่งคุยความฝันกันระหว่างกับข้าวสามสี่ครั้งที่มันมาเป็นคอร์สอ่ะคุยกับฝั่งซ้ายพอคอร์สมาที่สองหันไปคุยกับขวาพอคอร์สที่สามมาคุยกับฝั่งตรงกันข้ามก็จะเป็นพวก เป็นพวกอยู่ไม่เป็นทั้งหลาย <laughs> รวมพลังกัน
อ่ะอยู่ไม่เป็นเออนะร้อยคนที่อยู่ไม่เป็นแต่ว่าคงจะ
อ่ะคงจะ
เหมือนกันตรงที่ว่ามันต้องเจออุปสรรคใน สิ่งแวดล้อมตัวเองที่ต้องดิ้นรนต้องต่อสู้มันคงไม่ได้มาสบายสบาย
อืมมามาไม่มี
ไม่ได้มาสบายสบาย
อืมมามาไม่มีบารมีไม่มาหรือเปล่าไม่รู้ถ้าเป็นภาษาไทยสั้นๆอารมณ์ประมาณขนาดนั้น
เออ
เพราะว่าแต่ละคนที่ได้ก็คืออย่างมีนักแสดงที่มีชื่อเสียงมากๆแต่ว่าเขา เล่นเป็นเล่นละครมาตั้งแต่เขายังเด็กๆเพราะฉะนั้นเขาก็จะมี
อืม
เฟมมีชื่อเสียงมาตั้งแต่เด็กๆแล้วพอถึงเวลาพอเขาโตขึ้นมาเขาก็จะรู้สึกดาวตัวเองตลอดเวลาคนหนึ่งเป็นคนสู้เรื่อง
อืม
indigenous rights อายุ ยี่สิบเอ็ด อีกคนหนึ่งก็เป็นเด็กเด็ก
อ่า
trans ที่ เมืองอย่างพวก น่าจะเป็นส่วนส่วนกลางๆของของอเมริกาผมก็จำเมืองเขาไม่ได้แล้วแต่ว่าเป็นเมืองที่ไม่ใช่เป็น metropolitan อย่างฝั่งขวาอย่างนิวยอร์กหรือซานฟรานซิสโกแน่นอนเป็นคนที่อยู่ก่อนแต่ว่าเป็นคนข้ามเพศใช่ไหมเขาจะต้องสู้เพื่อสิทธิเรื่องความเท่าเทียมกันทางเพศในในเมืองที่ไม่ค่อยเปิดรับ
อืมอืม